วันนี้ขึ้นเครื่องบินบินแล้วจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง ต้องขอชม ต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ ขอให้มีกำลังใจ อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพ้อความรำพันพอจะคืนแต่วันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาสิบินขึ้นกับดาวสัญญาสิบินขึ้นกับดาวไม่สาวต่างดาวยังลืมน้องอยู่ละน้องตั้งใจตามคำว่าไอ้ผู้ไปคือพ่อผู้ตายยังสิขึ้นมา นานเท่าไรก็รอ จะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงเสียงแดงไอ้ที่จากไป กำในห้องน้ำไอ้ฝากมารักหัว รวยแล้วยกหัวจะซื้อแค่เงิน น้องไปเคยมาขอให้เห็นหน้าดีใจจะเป็นจะเริญแค่ไหน ใจใคร ไอ้คงลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปกลับมาบอกกันเหลือเกิน ตะวันออกกลางใจห่างบางที่เคยเดินเขานั่งที่ว่ากันอยากไปกันเห็นหน้ากันมันอยากไปกันเห็นหน้ากันมันคือภาวนา มันคือภาวนามันคือภาวนาคอยยังสะอาดไปขาดแดงใจแม่นก็ยังไปใจใจรถอะไรกันบ้านไปสิคืนบ้าน สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ เตรียมตัวก่อนหมดงานของกันนะคะเด้อ สาวโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ด้านหลังจ้าด้านหลังเตรียมตัวนะคะ มาในน้องไอ้ขอน้องไอ้ตั้งมา แรงขอแต่แค่นี้แต่หามหวนมาอายเมื่อนี้เมียเสียงอ่อนอ่อนเสียงสลอพี่โอว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายนายก็เมตตาเดหนึ่งขอสิ้นมองจะข้าหนาวและน้องกันมากอายสุขใจและที่น้องนี้รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนน้องกอดแต่หมอนน้องนี่นอนน้องกอดแต่หมอนน้องนี่นอนน้องกอดแต่หมอน นางฟ้าเตรียมตัวดังๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวได้ใส่มือน้ำกันให้เราไปกันแล้วกันนะคะ เป็นสาวใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ตั้งเข้าหาให้มันงานคือไหลสไตล์ของนางฟ้านา ที่พระคือลิขสิทธิ์เด้อจ้าโอ้นายนางฟ้าไม่หมดเวลาทำงานที่ขอท่านผู้ก่อนอยู่นานและไปแล้วผู้บาบาย ยังกันจึงเลือกเจ้าเยี่ยมไปจ้า มาน้องน้องน้องอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันมามันถูกต้อง พยา น้ำตาหน้าห้างทุกเรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสีขาว อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวมายาวยาวว่าผู้บ่าวหน้าหานมามาพอทั้งกันจังสีสันในงานในงานและซอยกันวันนี้หน้าเวทียังพานักฟ้าสีพาเจิดเดนะนอกันกองไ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 งนะพี่เด้อเด้อพี่เด้อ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  มาเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจได้กันกันนะคะเด้อ มาดองดองน้ำอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันมาบันโยต้องให้สูงพยา น้ำตาหน้าห้านทุกเรียกกันมาขยับเข้ามา น้ำฟ้าสีขาว อ้าว แอบฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาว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 เอาผู้บ่าวหน้าหานมาละมาวันน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานและใจกันวันนี้หน้าเวทียังพานักฟ้าที่พาเจิดเทหอมของไงยังไงยังไงยังไงเด้อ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 ชายเด้อ เอายอมยอมยอมอยู่หน้าเวทีพอเสือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้อง ชายา น้ำตาหน้าห้างผู้เคยละตามกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสีพายาว แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย พิเศษพิเศษสาวแม่ห้างก็แล้วกันเด้อค่ะ จำได้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมเด้อแม่เด้อ ลืมยังเลยที่ได้ไปเลยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วันหมดใจจริงน้องแล้วเราเป็นแม่ห้างคอยบอกว่าอีซอยคือไปงานน้อก็เลยองค์กอที่น้อบอกกลับหัวใจโอ้ยไม่เคยแม่ห้างอย่างเอาจึงได้กับต้องสงสารตัวเองที่มาที่สุดท้อแท้อยากแต่บ่จริงบ่เก่งอยากแต่ว่าน้องบ่เฮงอยากอยู่บ่เพียงเพราะเป็นแม่ห้างอย่างพี่บ่จริงบ่จังบ่ได้บ่บังที่คำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่ง้อยนาง โอ้นานไอมาแต่นานแม่น้องมันละคิดเปอร์เซ็นต์ของแม่ห้างในบ่ได้เป็นของอยู่ในค่ายบ่อยู่กับตาน้อยกันมาจะจ่อยในคำว่าจริงจากยานไอทงแม่ห้างให้เจ้าว่างประวังคำรักคำนี้ประวังยังเลยไม่พอเลยเอาทาง ตั้งใจได้ตั้งใจที่รอบอกหนอยอมพนันอย่างตรงนั้นเคยแค่ในเรื่องที่เกิดโตมา การหัวใจตอนหุกตอนทำลาที่บอกกันตอนนี้ก็ออกจากลาอย่าบอกอย่าลุกอย่ารอเมื่อพอเป็นผู้สร้างต้องพอกับต้องลีลาเมื่อวานตัวโตให้ก็ผู้เลือกแต่มาตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาลงตัวเดียวจะตากัดมาแม่บอกคุณมาแม่บักคุณยิ่งเติมโอ้นายแม่ห้างหัวนั่นละพาโดดฟ้าดมดังคนที่เป็นโสดมาและพี่คนเดียวและพี่ยอมที่บ้านทั้งเดินทางมาพอกันว่าลำคนหมู่ก็อาคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกอาคันได้ออกได้ออกได้ออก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  เอา ไปปฏิบัติธรรมได้เอาเมืองบางกามีผู้หนึ่งสวยมาคอยมุ่งมันมาหลอกล่อมาหลอกให้ซึมผีทุกคนมายืนรอมาหลอกให้ซึมผีทุกคนมายืนรอแล้วผูกกันว่าทางคนไม่ได้ดอกสีดำแล้วผูกกันว่าทางคนไม่ได้ดอกสีดำ โอ้พอตามเลยน้องนางบอกเคยหาใคร อยากจะรักอายมันหลอกที่หามอนหา หากไอ้ฮักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ที่ระพานเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแค่อยากร่วมเรือนเฮ้ยลูกออลูกออลูกออออลูกออลูกออลูกอออออออ เฮ้ยทุกคนจะทำเป็นดำเมืองห่างกับบ้านแค่เล็กเป็นเลียวอย่ามาแนวกับแม่ห่างเถิดนา เอาสาวแม่ห่างส่งเสียงดังๆอีกรอบแน่จ้า อย่ามองอย่าลุ้นอย่ารอมาขอเพียงเป็นผู้จ้ามาขอกับน้องมีลางผู้ว่าตัวน้องนี่ตัวผู้เดียวแต่ละสีบางข้างบางเหี่ยวไปเล่นบางเลียวก็ตามมาแม่ขอบเพลงมาเล่นบักรูดริมทาง โอ้นางนางว่านั่นละพาโลกมาลงยับคนที่เคยโตมาเล็กที่คนเดียวยังดียังดีมายังเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้ลูกรออันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกอันได้ออกได้ออกได้ออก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 เอาบ้าวเสือขาวโยกมึงด้วย เฮ้เฮ้ มามา เฮ้ อันได้ออดมันจำเป็นจำเบิ่งห่างกับบ่แค่เล็กเป็นแล้วที่มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา เฮ้เฮ้ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันเด้อจ้า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ